เล่นโดนกับพี่สนุกไหม <coughs> ถ้าผีปอบเข้ามาจะเล่นยากหรือเปล่านะ Home Sweet Home Survive รอเจสซี่ นิภาโดนแล้ว เสียอย่างเดียวเกมนี้มันมองหลังไม่ได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งน่าจะเอาคอร์สออก อยากให้เอาคอร์สออกมากเลยอ่ะไม่รู้ว่ามันมีผลประโยชน์อะไรคอร์สอ่ะ กลัวกลัวกลัวเซิร์ฟกลัวผีแพ้ทางอย่างเงี้ยเหรอไม่จริงอ่ะ ผีก็ใส่คอร์สได้เหมือนกันใส่ได้อิสระด้วย สวดคณิพาเร็ว กดโซโล่รีบปักรีบสวดนะ กดโซโล่เสียอย่างเดียวสวดสวดได้ก็จริงแต่ว่าของจะไม่ค่อยมี เชี่ยมาเนี่ยเบื่อเบื่อมันมองหลังไม่ได้เนี่ย อินิพาเอ้ย เบื่อมองหลังไม่ได้เราก็ไม่รู้ว่าผีมา มีคนปิงเหรอ ร้อยยี่สิบสี่คนจีน จิบทั้งวัน นิภาตายแล้วอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ สวัสดีอย่างเป็นทางการเลยนะ วันนี้เรามากดโซโล่นะคะ ในส่วนของเกม Home Sweet Home Survive ค่ะ ผีดุมาก ยูริกล้องน่าจะอยู่ได้สักสิบวิเนาะ มันจะดีมากอะ มันจะใจฟูมากเกมเนี้ย คนจะเล่นยูริกันตลอดเลย เขาช่วยกันแล้ว ต่อไปฉันก็จะสวด อุ้ยมันเอาจริง ไม่อยู่ เลยป้ายเบลเลยป้าย <laughs> งงงงงง อุ้ยเชี่ยพิธีอยู่ใกล้กันด้วย อยากเล่นยายคำเร็วๆจัง ต้องรออีกนิดนึงนะ อ้าย ฉันมองไม่เห็นหล่อน อุ้ยติด ไว้กว่ากล้อง มันกลับไป วิไล่ฉันว่ะ ใช้เกาะไปแล้วนี่ ว้าย กลัวสตันตู้ อึ๊บ มาอีก มาใกล้ๆ โอ๊ย โอ๊ย ขอโทษ ไม่ได้ตั้งใจ ใช้กรอบไปแล้วด้วย อุ๊ยน่าจะเอาฉันตายนะเนี่ย เอ้ย ไม่ หนูขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจ เนี่ยบัตรลัดน่ากลัวมาก ไปสวดกันหรือยังน่ะ โอ๊ยไปเอาคนสวดสิไม่งั้นพิธีจะเสร็จนะ เออ โอ้ยอีบ้า ไอ้นั่นก็ชักปลั๊กออกไปอีกโอ้ย ทำไมเขาไม่ไม่ลุมกันสวดนะสองคนนี้ ต้องหายาแล้วฉันจะไม่ออกไปแล้วถ้าไม่เจอยา มาอื้ออ้าอื้ออ้าอะไรแถวนี้ สวดสิปิงเอ้ย เอ้า ไม่สวดให้เสร็จล่ะคะ อยู่ดีๆก็วิ่งไป ของไม่พอ เหี้ยเลือดโล เฮ้ยกลัวกล้องกลัวกล้อง ประคำเออเออเออ อ๋อ ว่าอีบ้านี่ แปะสวย ก็ยาหน่อย ฉันน่าจะตุยจริงจังฉันต้องออกแล้ว เสียงใครเปิดประตูนะ อีปิงออกไปแล้วชิบหาย อุ้ยเปลี่ยนเป้าหมาย นิภาฟาดกีมันโลก ประตูมันจะเกิดอยู่ตรงไหนอ่ะอันนี้ปะเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว นิภาฉันต้องทิ้งเธอแล้วนะลาก่อนนะนิภา นิภาตายจ้าล่าสุด นิภายอมใจนางอ่ะนางเหมือนนางไม่เป็นแต่นางก็สู้ ผู้มาเยือนถูกกำจัด